แม่งมีแบบนี้เกิดขึ้นในโลกแล้วในปัจจุบันในปีนี้เป็นปีแรกที่มันเป็นเหตุผลทาง
เออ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  คือ
เอ ไอ ชัดๆอ่า
คือเขาบอกว่า replace you แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่เชิงหรอกคือคือ เอ ไอ มันแทนเราไม่ได้หรอกอืม
ถูกต้องคือต้องเล่าว่า เอ ไอ จริง ๆ แล้วโดยโดยธรรมชาติ เอ ไอ มันแทนเราไม่ได้
อืม
แต่ว่าคนที่ใช้ เอ ไอ อ่ะแล้วไม่ใช้เป็นอ่ะ
มัน อืม
มันแทนที่มึงแล้ว
อืม
อ่าเพราะงั้นมันก็จะมีในปีนี้มี research ออกมาเยอะมาก ทั้งในมุมที่ เอ ไอ ใช้อย่างไรให้ effective เป็นอีกหนึ่งประเด็น
อืม
แล้วก็เรื่องที่คุยเรื่องของงานต่างๆ เช่น
อืม
World Economic Forum บอกว่า skill หรือทักษะในตัวคุณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยจะ obsolete
อืม
หรือใช้งานไม่ได้แล้ว เพราะ เอ ไอ มันจะเริ่มทำแทนได้ ดังนั้นหมายความว่า เอ้ย เราอะมี สอง ทางเลือกแล้ว หนึ่ง ปล่อยให้ร่างกายคุณโหว่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วทำตัวแบบเดิม กับสองคือกูต้อง reskill ตัวเองเข้ามาใหม่ ว่าจะเอา skill อะไรมาแทนที่ตรงนั้น ซึ่งคุณมีเวลา World Economic เขาคาดการณ์ว่า สาม ปี ให้คุณเรียนรู้ skill ใหม่ๆ เข้าไปแทนที่ skill เดิมที่ เอ ไอ จะแทนที่ เพราะงั้นในมุมของการทำงานจริงๆ ปัจจุบันในองค์กรเริ่มมีการคุยกัน และยิ่งถ้าเป็น เอส เอ็ม อี จะยิ่งเร็วกว่า corporate เพราะ corporate มันมี process ตึ๊ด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 พอเป็น เอส เอ็ม อี ก็คือเราจะต้องเริ่มทำงาน cross function ไปข้างๆ มากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น กราฟิกจะต้องเริ่มทำ creative ได้
อ่า
อ่า ในขณะที่ creative ต้องทำให้ตัวเองคมขึ้นหรือไม่ก็ต้อง cross ลงมาเป็นกราฟิกด้วย
อืม
อะไรแบบนี้มันจะต้องเริ่มมีการพัฒนาให้ตัวเอง
skill ไปด้านกว้างเนาะ
เก่งไม่กว้างก็ลึกแต่ต้องพัฒนา
อืม อืม